นั่น อืม หลายดอก เออปีกินบ่หอนเสียครับพี่ มัน
โอ้
ไม่ได้
อาหารเสบียงเพียบเลย
ไม่น่าเลย
นี่ขนาด
อืมเอาเอาต้ม
น้ำแข็ง
ต้มเอาเนาะจะปลาขาวเนาะ
เออตับขาว ปลาข้าวปลาข้าวคอมเมนต์เดือดปลาข้าวด้วยนี่
อืมปลาขาว ปลาเงี้ยก็บ่อืม
มา
อืม
เอาอยู่
อืม
คอมเมนต์เดือดปลาข้าวที่แท้ได้ปลาขาว
อืม
ได้อยู่เกือบสองโลอยู่ เนาะ สองโลเกินอยู่แล้ว
สามพอดี
โอ้นี่ปลาขี้เพีย
อืมปลากำปลากำ
คนเหนือมากๆเลยไปก่อย
อืม
ตลาด
ลาบ
ปลาขี้เพียปลากำ
เอาในข้าวประสูตร
ปลาสดสด
สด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 จากน้องเลยจ้ะ
สดสดจากหนองเลยครับ สดจากหนองสดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
หมอ ดินด้องด้องอยู่
ดินดงๆอยู่
เฮ้ยนี่พี่น้อง
ปลาปลาสูบปลาสูบ ไอ้ก้อยเนาะ
อันนี้ปลาตะเพียนเนาะ แม่นบ่โอ้ปลาเก้ง
ปลาเกงปลาเกงตะเพียนจังได
ดินเด้วเด้วอยู่ค่ะพี่น้อง
หันหัน
หั่นย่าง มัน
นี่ปลาขาว
ขาวปลาสร้อย
อืมเฮ็ดปลาแดกนี่อู้เหมาะเลยเนาะปลาแดกผสม
ปลาแดก เผ็ดส้มปลา เรียกมันนั่นเด่นนั่น มาเลย ปลาเก่งไหม
เออเอาอยู่
พี่ คุณเนี่ยอยู่ใต้พญาเทียมพญาเทียมอู้ลอยลงดิ่งดิ่งอยู่ ลายโตเลย
นี่ปลาปลาสูตร
ปลาสูบปลากระสูบ
ก่อยใส่หมูแดงเนาะ
แมนก่อยลาบก็ได้ ปลากระสูบ นี่เสียนเหียฟันน้ำนม ปลาข้าวปลาข้าวถ้าขมิ้นเอิ้นปลาข้าวได้นี่
ปลาขาว
ปลาข้าว
ปลา
ปลาข้าว
ปลาขาว
ป้านี่ไว้นี่มัน
ปลาข้าว
โอ้ยมันได้ยี่หรอกิโลนึง
ได้
เงินรวยอยู่หรอกเว้ย
ขายก็ขายแหลกก็แหลก แหลกเข้า ปลาแหลกเขาเด้อครับเด้อปลาแหลกเขาที่
โอ้เสียบมันว่ะ
เฮียหนึ่งสิบโลวันที่หนึ่งเจ็ดสิบโลเมื่อวาน เอาไปเกือบสามโลเลย เนาะ เกือบสามกิโล
อ่ะจะมาเกือบเลยเดี๋ยวจอหน้าผมก็ถือว่ากุ้งน้ำ อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเป็นดาราอีกโอ้โหทัดแต่เรื่องบัตร เอาเอาเอา
สามโลสันเห็นป่ะ
เอากลัวเอาสามมันเนี่ยเอาสามมันเนี่ยนะ
โอ้สาม สามโลสองเอาแค่สามโล
ไปก่อนนะ
จะนับ
เขียนจดไว้เด้อ
ครับจำได้อยู่หรอก